สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับไอลีนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้มาเปิดฉากด้วย background ที่มันคุ้นเคยอย่างเช่นเดิมเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ มาทำผมอีกรอบที่ลาลาโยซังนะคะ คุณโยซังนะคะก็กำลังจอดรถให้เราอยู่ เพราะว่าแถวนี้มันแบบย่านชองดำอะเนาะทุกคนมันจะเป็นย่านที่แบบถนนเล็กแต่รถเยอะและรถหรูรถหราแบบเต็มไปด้วยที่แบบ รถซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ย ว่าแต่พูดถึงเรื่องรถซุปเปอร์คาร์ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าคุณโยซังขึ้นมาเราก็จะเอาของฝากที่ซื้อมาจากไทยให้ ก็ซื้อมาเป็น นี่นะคะเบนโตะแต่ว่ามันมีรสแบบรสใหม่รสปลาหมึกย่างด้วยก็เลยซื้อมา แล้วก็ ตาดาก็จะเป็นกระเป๋าเล็กๆแบบนี้นะคะ ข้างในนี้ก็จะมียาดมแล้วก็ยาหม่องขนาดเล็ก เอามาให้พี่ดีไซเนอร์2คนแล้วก็คุณโยซังอันหนึ่งเนาะ คลิปไทยเป็นยังไงบ้างคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะ ไอรีนเองก็ชอบมาก มีความสุขมากตอนถ่ายเหมือนกัน ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยได้เห็นถึงความสุขของไอรีนในขณะที่ถ่ายผ่านคลิปกันด้วยนะคะ จะบอกว่าไอรีนได้เปลี่ยนโทรศัพท์แล้วด้วยแหละ <laughs> อันนี้จะเป็นเคสของ Wiggle Wiggle นะคะ ก็วันนี้นะคะ ถ้าทำผมเสร็จไอรีนว่าจะเก็บบรรยากาศเที่ยวคาเฟ่ในย่านชองดำให้ทุกคนได้รู้จักกันเนาะ ก็เมื่อกี้ลอง search ดูแล้วว่ามันมีคาเฟ่อะไรบ้าง ก็ไอรีนก็ได้เลือกมาที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่า MMN ก็จะออกแบบเขียวๆ ก็เดี๋ยวทำผมเสร็จจะพาไปที่คาเฟ่ด้วยกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้
วันนี้
วันไหนวะ วันนี้ไอริน มาร้านเสริมสวยของผม
ว้าว 짜잔
โอ้
벤또 3개랑
이거 진짜 맛있어. 아, อร่อยมากเผ็ดมาก
ใช่เผ็ดมาก 찬 우유랑 같이 먹으면 진짜 맛있어요.
แต่ 아, 우유 매운 거 니까.
네. 이거는 그 디자이너 쌤들이랑 하나씩 하시라고 이제 야멍이랑 야돔 들어있거든요.
ยาดม
네.
ขอบคุณครับ
<laughs>
ขอบใจนะ <laughs> ผมของไอริน 맞나?
ผมไอรีน
ผมไอริน
เสีย
เสียมาก ว่ากาชิผม
กัดสีผมเลย
여러 번
หลายรอบ
หลายรอบ
หลายครั้ง
ครั้งหลายครั้ง
네
จัดทรี
จัดทรีทเมนต์ผม
ทเมน ผม ไปกันเลย
<laughs> ไปกัน 오늘 되게 손님이 많네요.
เหมือนมา test personal color ยังไงไม่รู้เลยอะทุกคนว่าสีชมพูเป็นยังไงกันน่ารักบ้างคะ เมื่อกี้สีม่วงเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> ตลกปะ เมื่อกี้ตอนแชมพูเนี่ยก็ลองถาม พี่ๆว่าจะไปคาเฟ่นี้เป็นยังไงบ้าง แล้วพี่เขาบอกว่ามันเป็นคาเฟ่ที่ชางวอนยอง กับอันยูจินได้ไปมาด้วยก็ ตอนแรกก็แบบกำลังคิดอยู่ว่าไปแล้วจะสั่งอะไรดี แต่ตอนนี้พอได้ข่าวว่าชางวอนยองไปมาก็จะสั่งตามที่เขาสั่งเนาะ เขาบอกว่าคาเฟ่นั้นน่ะคนหล่อๆไปกันเยอะมาก แต่เราไปคนเดียว เศร้าเนาะ
내 거야.
완전히 좋겠네.
파우치 중에 하나 가져가시면 되세 요.
파 우치 하나 가 져가 지.
진 짜 요?
상원이랑
네.
저희 이거를 가지기 위해 가위바위보 합니다.
아.
여기서 여기 빨리 화면에 들어와. 내면 진 거 가위바위보. 예! 예! 이거 내 거.
줄 많이 서서? ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวยมาก
<laughs> ตัดผมซอยผมออกไปเยอะมาก รู้สึกเบาหัวกำลังดีเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ก็คุณโยซังเนี่ยกำลังเรียนภาษาไทยอยู่ใช่ไหมคะ แล้วพอดีว่าคอร์สเขาได้หมดไป แล้วกำลังหาครูภาษาไทยคนใหม่ แต่ว่ามันแบบไม่มีคนที่มันเหมาะสม ไปไปมามาเรานะคะ จะกลายเป็นครูสอนภาษาไทยให้กับคุณโยซัง คราวหน้านะคะ ก็อาจจะได้เจอคุณโยซังในฐานะเป็นแบบคุณครูกับนักศึกษา ก็รอติดตาม vlog ที่เราไปสอนภาษาไทยให้กับคุณโยซังกันด้วยนะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้าวันเสาร์นะคะ จะมาเติมโคนแล้วก็อาจจะมีการลงสีบ้างไหมก็ไม่รู้เดี๋ยวรอดูกันเนาะก็นะคะ เดี๋ยวไอรีนจะไปคาเฟ่กันต่อ ขอขอบคุณคุณโยซังสำหรับการทรีทเมนต์ผมด้วยนะคะ <laughs> เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ได้ออกมาจากลาราโยซังแล้วนะคะ แล้วกำลังเดินไปที่คาเฟ่ที่ชื่อว่า MMN วันนี้อากาศค่อนข้างจะดีมากเลยทุกคน ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงหน้าฝนของเกาหลีนะคะ แต่จะบอกว่าถึงมันจะฝนตกเนี่ยมันก็ไม่มีความเย็นขึ้นมาเลย
They say love
ตอนนี้ก็ได้เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ได้นั่งที่สุดท้ ที่มันเหลือเลยโชคดีมาก
It's a song.
คนอื่นเขาแบบมากันเป็นคู่มากับเพื่อน เรานี่มาคนเดียวคนเดียวในร้าน ตอนนี้ก็ได้สั่งไปเป็น 2 อย่างนะคะ เป็น onion soup 1 แล้วก็ avo pomate 1 สั่งไปทั้งหมด 2 อย่าง ราคา 19,000 วอน ก็ทั้ง 2 เมนูนี้มันน่าจะเป็นเมนูเดียวกันกับที่ไอซ์สั่งกันนะคะ คุณวอนยองเนี่ยบอกว่า onion soup อร่อยมาก มาดูกันนะคะว่ามันจะอร่อยแค่ไหน
It takes more than words to know. It takes more than bills to show.
จะบอกว่ากระเป๋านี้เป็นกระเป๋าที่เราสานเองนะคะทุกคน นี่มันล็อกได้ด้วยนะ ใช้เวลาสานทั้งหมดไปประมาณ 3 ชั่วโมง น่ารักไหมทุกคน ตอนนี้นะคะก็ได้ทำผมเสร็จไปกินบรันช์ที่คาเฟ่เสร็จแล้วก็กำลังขับรถไปที่ ย่านซังบงนะคะ เพื่อที่จะไป ทำงานที่คาเฟ่ซึ่งงานนี้เนี่ยจะเป็นงานสอนภาษาไทยให้กับคนเกาหลีนั่นเองนะคะ มีโรงเรียนสอนภาษาของเกาหลีเนี่ยติดต่อมาหาที่ไอรีน ซึ่งทางโรงเรียนสอนภาษาเนี่ยเขาก็ได้ให้บทเรียนมา2บท เพื่อให้ไอรีนได้ไปแบบสอนหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวจะได้ไปทั้ง meeting แล้วก็ถ่าย test หน้ากล้องกัน2บทในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยคิดแต่เรื่องที่แบบสอนภาษาเกาหลีให้แก่คนไทย แต่ไม่เคยคิดว่าตัวเองสามารถสอนภาษาไทยกับไทยให้กับคนเกาหลี ก็กำลังไปคาเฟ่เพื่อที่จะแบบจัดสคริปต์แล้วก็ทบทวนบทเรียน จริงๆก็แบบได้ทบทวนไปบ้างแล้วแหละ แต่ว่านี่มันเหลือแค่2วันแล้วไงก็เลยจะเตรียมตัวให้พร้อมให้แบบมันมั่นใจ แล้วก็จะบอกว่า onion soup ที่นั่นนะอร่อยมากจริงๆมันอร่อยแบบ อร่อยอะทุกคน ใครที่ชอบความผักๆ natural natural ที่มันแบบไม่ปรุงแต่งอะไรเลย ก็ลองไปกินกันดูนะคะ คือมันแบบหอมพริกไทยแล้วก็ขนมปังที่มันเขาใส่ในข้างในนั้นน่ะ ก็คือนุ่มนิ่มมากแบบอร่อยจริงๆอะทุกคน จริงๆเขาบอกว่าร้านนั้นน่ะกาแฟอร่อยมาก แต่ว่าเราได้กินกาแฟที่คุณโยซังเขาให้มาแล้วไง ก็เลยไม่อยากกินกาแฟอีก เพราะว่า ทุกคนสุดท้ายก็ได้มาที่คาเฟ่แถวบ้านนะคะ เพราะว่าตอนแรกไปแถวซังบงแล้วมันไม่มีที่นั่งเลย ก็เลยจะไปแบบคาเฟ่ที่มันไกลๆ พอขับไปนิดนึงรู้สึกว่าขับไม่ไหวแล้ว วันนี้ขับไปเยอะแล้ว ก็เลยได้มาพักที่คาเฟ่แถวบ้านนะคะ อันยอง ตาดาอันนี้จะเป็นสโคนส้ม อันนี้ก็จะเป็นคายา pretzel นะคะ อันนี้จะเป็นบทเรียนที่เราจะต้องสอน ก็จะมี 2บทแบบนี้
Laughing, but I just keep on laughing. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Whoa, lie in the sun.
เมื่อกี้ก็นั่งทำงานที่คาเฟ่ได้แป๊บหนึ่ง อยู่ๆมันก็เสียงดังมากแบบนั่นแหละลูกค้าที่เข้ามาใหม่เขาค่อนข้างจะแบบ talkative นิดนึงนะคะ แล้วเราก็ทนไม่ไหว ก็เลยได้เดินออกมา ไหนๆก็ได้เดินมาเราจะมาเปลี่ยน piercing กันนะคะ ค่ะทุกคนเมื่อกี้ก็ได้ไปเปลี่ยน piercing มาเรียบร้อยแล้ว พอดีว่าต่างหูอันเนี้ยเป็นต่างหูที่เพื่อนซื้อให้ และเราก็อยากจะใส่อันนี้แบบทุกวันก็เลยได้จัด piercing ให้มันแบบเข้ากับตัวต่างหูนี้เนาะ ก็จะเป็นสีออก yellow gold แบบนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ น่ารักเนาะ ต้องบอกว่าน่ารัก น่ารักสิ น่ารักมาก ใช่ ตอนนี้ก็ได้ย้ายคาเฟ่มาอยู่ที่ Starbucks นะคะ คาเฟ่เมื่อกี้มันแบบ ด้วยความที่มันเล็กแล้วคนที่เข้ามานั่งเนี่ยเขาก็แบบค่อนข้างจะมาคุยกัน มันก็เลยเสียงก็ก้อง เพลงที่ทางคาเฟ่เขาเปิดมันก็ค่อนข้างจะดัง เราไม่สามารถ concentrate กับบทเรียนที่เราจะต้องศึกษาก่อน ก็เลยได้ย้ายมาที่ Starbucks นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่ม ก็ว่าจะนั่งทำต่ออีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็จะย้ายไปกินข้าวกันนะคะ ขอให้เราสู้ๆกับการศึกษาบทเรียนที่เราจะต้องสอน จะทำได้ไหม ไม่รู้ แต่จะตั้งใจทำให้ที่สุด
Wine. But I never felt so desired. Boys who squire just keep me tired. I saw you looking at my shoulders bare.
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ เป็นเวลาแค่ สองทุ่มยี่สิบ นะคะ แต่ว่า <laughs> เราจะไปโยนโบกันต่อ แต่จะตั้งใจทำให้ที่สุด <laughs> ก็อีกบทความนึงค่อยมาทบทวนวันพรุ่งนี้ต่อก็ได้เนาะ ใช่ เพราะว่าเราก็ดูไปหลายรอบแล้วแหละ ถ้างั้นก็ย้ายไปที่สนามโยนโบกันต่อนะคะ ไปกันเลย Five Bagger และ 182 คะแนนนะคะ ค่ะทุกคนคลิปวันนี้ก็รู้สึกว่าได้ไปเยี่ยมมาแบบหลายสถานที่มากๆ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ก็คลิปวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบวันนี้นะคะ และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย